สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้อย Story คลิปนี้แม่น้อยจะมาเล่าเรื่อง มังกรใจกล้ากับปัญหาแห่งอาณาจักร ในถ้ำลึกที่ซ่อนอยู่กลางภูเขา มีมังกรน้อยชื่อ dragon dragon มีพลังลมเพลิงมหาศาล แต่ dragon ยังไม่รู้วิธีควบคุมพลังของตน มันมักจะทำไฟลุกไหม้ต้นไม้รอบๆถ้ำโดยไม่ตั้งใจ ทำให้สัตว์ป่ารอบๆต้องหนีไปอยู่ที่อื่น dragon รู้สึกผิด แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ภูตป่าตัวหนึ่งชื่อลูน่า ปรากฏตัวและพูดกับ dragon ว่า พลังของเจ้าทรงพลังนัก แต่ถ้าไม่รู้จักควบคุม มันจะทำลายทุกสิ่งนะ ลูน่าแนะนำให้ dragon ออกไปเรียนรู้โลกกว้าง และฝึกฝนเพื่อควบคุมพลังไฟในใจ dragon ตัดสินใจออกเดินทาง แม้จะกลัว แต่ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง dragon เดินทางมาถึงหมู่บ้านชาวเขาที่มีคนใช้ไฟเพื่อช่วยทำงาน ชาวบ้านสอน dragon ให้รู้จักวิธีใช้ไฟอย่างปลอดภัยและมีประโยชน์ dragon ฝึกฝนอย่างหนัก มันเริ่มเข้าใจว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ต้องควบคู่กับความรับผิดชอบ วันหนึ่ง มีไฟไหม้ป่าใกล้หมู่บ้าน dragon เห็นเปลวไฟกำลังลุกลาม ด้วยความกลัวและความกังวล มันใช้ไฟพัดลมเพลิง ควบคุมทิศทางของไฟ ชาวบ้านต่างประหลาดใจ และขอบคุณ dragon ที่ช่วยลดความเสียหาย dragon รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และเข้าใจว่าพลังของมันสามารถช่วยคนอื่นได้ ปีนั้นเกิดภัยแล้งทำให้อาณาจักรขาดน้ำ ฝูงสัตว์เริ่มขาดแคลนน้ำ น้ำในแม่น้ำลดน้อยลง dragon ใช้ปีกกว้างบินสูงขึ้น มองหาน้ำและแหล่งน้ำใต้ดิน มันพบแม่น้ำสายเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในภูเขา และใช้ไฟควบคุมความร้อนเพื่อเปิดทางน้ำให้ไหลสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านและสัตว์ในอาณาจักรประทับใจในความกล้าหาญและความรับผิดชอบของ dragon พวกเขาเริ่มยอมรับและให้เกียรติ dragon ในฐานะผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักร dragon เองก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้พลังเพื่อประโยชน์ส่วนรวม วันหนึ่ง ศัตรูชั่วร้ายบุกเข้ามาทำลายอาณาจักร dragon ต้องใช้พลังไฟและความเฉลียวฉลาด ปกป้องบ้านเกิด มันร่วมมือกับชาวบ้านและสัตว์ป่า วางแผนและต่อสู้จนศัตรูต้องถอยหนี dragon เรียนรู้ความกล้าหาญและการร่วมมือกัน คือกุญแจแห่งชัยชนะ หลังจากเหตุการณ์นั้น dragon กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความรับผิดชอบในอาณาจักร มันสัญญาว่าจะปกป้องทุกชีวิตด้วยพลังและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนต่างรักและเคารพ dragon ที่ไม่ใช่แค่พลังไฟ แต่เป็นหัวใจที่อบอุ่นและมีเมตตา เรื่องเล่านี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างคะ ในมุมมองของแม่น้อยคิดว่า พลังและความสามารถต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ความกล้าหาญคือการเผชิญหน้ากับความกลัว ความร่วมมือกันช่วยแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าการทำเพียงลำพัง ความคิดเห็นของทุกท่านล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้อย Story ด้วยนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ